ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่แฟนคลับได้แต่งขึ้นมานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้แต่งต้นฉบับเลยนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆจะเอาไปปนกันไม่ได้นะครับ เมื่อริมุรุได้มาอยู่ต่อหน้าสกาดากอนที่ถูกโจมตีด้วยธนูนั้น ก็พบว่ามันไร้ร่องรอยขีดข่วนโดยสิ้นเชิงอย่างที่ริมุรุได้คิดเอาไว้พลังงานอันบ้าคลั่งไหลเวียนอยู่รอบร่างกายขนาดใหญ่ของมันประกายสีฟ้าขาวได้ปรากฏขึ้นจากการโจมตีของสกายดากอนนั่นคือสายฟ้า ลูกบอลสายฟ้าหลายลูกที่มันได้ปลดปล่อยออกมาได้เริ่มยิงสายฟ้าไปรอบๆหวังที่จะทำลายป้อมปราการของเมืองแห่งนี้ให้สิ้น เหล่าพวกทหารที่ประจำการอยู่ที่ป้อมปราการนั้นต่างก็พากันหาที่ซ่อนตัวได้อย่างรวดเร็วไม่ไหวไม่ไหวถ้าทหารพวกนั้นได้หันหลังหนีให้กับศัตรูแล้วใครจะเป็นคนปกป้องเมืองนี้กันล่ะริมุรุเขาใช้บงการแรงโน้มถ่วงเพื่อพยุงตนเองขึ้นให้ลอยอยู่เหนือน่านฟ้าก่อนที่จะยกเลิกความสามารถนั้นไปเมื่อลอยได้ความสูงพอดีแล้วสิ่งที่คนทั่วไปจะมองเห็นได้นั้นก็คือตัวของริมุรุกำลังเหยียบอากาศอย่างผิดกฎเกณฑ์ของธรรมชาติความจริงแล้วสิ่งที่ริมุรุเหยียบอยู่ไม่ใช่อากาศแต่คือ barrier ใสๆที่เป็นความสามารถของอูเรเอล หนึ่งใน skill ที่ริมุรุถนัดในการใช้งานจริงมากที่สุดสถานการณ์แบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่ที่จะทำตัวเป็นจุดเด่นมากจนเกินพอดีหากว่ามีคนจากศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมอยู่ที่นี่ด้วยก็ไม่ปลอดภัยที่จะแสดงความสามารถอันสำคัญอย่างเบเซบิลให้พวกเขาได้เห็นดาบเวลด้านาวาเองก็ตัดออกไปได้เลยดาบนั้นไม่คู่ควรจะปรากฏตัวออกมาบ่อยๆครั้งเดี๋ยวอาจจะถูกจับทางได้ว่าแท้จริงแล้วริมุรุก็เป็นนักดาบทางที่ดีก็คงจะเป็นการต่อสู้ด้วย skill นั่นแหละแล้วตีเนียนว่าแท้จริงแล้วเป็นนักเวทและนักผจญภัยผู้มากความสามารถเวลาถูกคนน่าสงสัยได้สืบข้อมูลมาเป็นอย่างดีและลอบโจมตีเรามันก็จะได้เปรียบอีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่ามีข้อมูลปลอมอยู่ด้วยสายฟ้าที่ยิงออกมาจากสกาดากอนนั้น มันไร้ความหมายไปเลยเมื่ออยู่ต่อหน้าพลังป้องกันอันสูงส่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าป้องกันสมบูรณ์ของอูเรเอลอยู่ในขั้นสูงสุดของการป้องกันแม้ว่ามันจะไม่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับมิคาเอลราชันแห่งความยุติธรรมมีก็เถอะกำแพงอันแข็งแกร่งราวกับว่าเป็นปราการแห่งพระราชวังนั้นไม่มีอะไรเทียบได้หรอก สายฟ้าของสกายดากอนได้กระแทกเข้ากับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกำแพงอากาศได้ถูกสร้างขึ้นมารอบตัวของสกายดากอนโดยที่มันไม่รู้ตัวริมุรุเขาเข้าใจแก่นแท้ของอูเรเอลเป็นอย่างดีเพราะแบบนั้นเขาจึงได้ใช้งานมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพียงแค่อยู่ในระยะการรับรู้ของมันเท่านั้นริมุรุก็จะสามารถสร้างกำแพงอันแข็งแกร่งจุดใดจุดหนึ่งได้มากเท่าที่ต้องการสกายดากอนพยายามที่จะทำลายกำแพงจากภายในทุกทิศทุกทางแต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระและริมุรุเองก็จะไม่ยอมให้เสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วในพื้นที่ลูคิกรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นเปลวไฟสีดำทมิฬขนาดมหึมาได้ลุกขึ้นมา มันลุกโชนรอบๆของการป้องกันอันสมบูรณ์ และในไม่ช้ามันก็เริ่มไล่แผดเผาออกซิเจนออกไปจากภายในนั้น จนด้านในปรากฏเปลวไฟอันร้อนแรงที่แผดเผาทุกสรรพสิ่งในอาณาเขตของมัน พื้นที่รอบๆต่างก็ได้ส่องแสงสว่าง มันเป็นผลมาจากความร้อนอันมหาศาลที่ซึมซับออกมาจากการป้องกัน ความร้อนได้เริ่มแผดเผาแม้กระทั่งชั้นบรรยากาศภายนอก คนที่ยังคงอยู่ได้เห็นภาพนั้นแล้วตาค้างไปแล้ว พยายามที่จะปลอบใจตนเองว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝัน พลังนั้นมันโหดร้าย แต่ผู้คนก็เห็นเหตุการณ์ต่างก็คิดว่าไฟนั้นมันสวยงามมากเหลือเกิน ทหารที่ยังคงมีระดับอยู่พอสมควร จับตามองผู้ที่ไล่เวทมนต์นั้นเอาไว้อย่างไม่ละสายตา จากเขาคนนั้นมีความสามารถทางเวทมนต์ที่สูงส่ง ดีไม่ดีก็อาจจะเป็นถึงอาร์ควิชาร์ดระดับสูงที่เทียบเท่ากับนักเวทมนต์ผู้ใกล้ชิดกับกษัตริย์บางประเทศก็ได้ เมืองใหญ่ที่มีความมั่นคงทางอำนาจปกติแล้วก็จะมีอาร์ควิชาร์ดอยู่คนหนึ่ง คนเหล่านั้นแข็งแกร่งจนล่ำลือกันว่าสามารถต่อกรกับอาร์คเดมอนได้ภายในไม่กี่การโจมตี อาร์ควิชาร์ดเป็นยศที่เทียบเท่ากับพวกขุนนางระดับสูงของประเทศใหญ่เลยทีเดียว ไปที่ไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตา ส่วนริมุรุได้ทำหน้าตาเบื่อหน่ายออกมาในทันทีหลังจากเรื่องนี้มาได้จบลง ความจริงแล้วก็มีส่วนลึกๆอยู่ภายในจิตใจ ที่หวังให้สกายดากอนอาละวาดมากกว่านี้เผื่อว่าเขาจะได้โชว์อะไรที่มันเท่กว่านี้มากเข้าไปอีก ในขณะนั้นมีคนพูดขึ้นมาว่าสุดยอดมากเลยครับ ท่านเป็นใครกันครับ เมื่อริมุรุได้ลงมายืนอยู่ที่พื้นก็ถูกทหารของอินกาเซียได้มาล้อมรอบเอาไว้แล้ว มองด้วยสายตาที่เลื่อมใส จะมองไปทางไหนก็เห็นแต่สายตาที่เป็นประกาย ไอ้สถานการณ์แบบนี้มันยังไงกันล่ะเนี่ย โดนเจ้ามองด้วยสายตาแบบนั้นมันก็ไม่ชินสักที ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วหรือเปล่านะที่ผู้คนก็มักจะมองตัวเราด้วยสายตาที่น่านับถือแบบนี้ ไม่ชอบเลยจริงๆ ในขณะที่ริมุรุกำลังรู้สึกอึดอัดได้มีชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวเถอะพวกนายจะลุมเขาแบบนั้น ไม่คิดว่าเขาจะลำบากใจเรื่องไง คนคนนั้นเขาเป็นนักผจญภัยที่ฉันคนนี้ กัสโยไมจ้างมาเพื่อคุ้มครอง เป็นการส่วนตัวเลยนะเว้ย รู้แล้วก็ถอยออกไปเดี๋ยวนี้ซะ ตาลุงคนหนึ่งได้เดินเข้ามาใกล้ริมุรุแล้วพยายามที่จะผลักพวกทหารออกไปให้ห่าง เขาเป็นผู้ชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนกับว่าจะมีชื่อเสียงอยู่พอสมควร ดูจากการที่ทหารมีท่าทีที่ยำเกรงในตัวของเขาขนาดนั้น อาจจะไม่ใช่คนที่ต่อสู้เก่ง แต่อาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลเสียมากกว่า จะว่าไปแล้วเขาก็พูดอะไรอยู่เหมือนกัน เมื่อเห็นแบบนั้นริมุรุก็คิดว่า หรือว่าจะเห็นว่าตัวเราลำบากใจในการรับมืออยู่ก็เลยเข้ามาช่วยกัน แล้วหลังจากนั้นก็คงต้องทวงบุญคุณให้ทำเรื่องยากๆในภายหลังแบบนี้ แบบที่ค่อยทำหน้าตาไม่ค่อยไว้วางใจแบบนั้นจะทำหรือเปล่านะ และจากนั้นทหารยามก็พูดออกมาว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ขอทราบชื่อของท่านหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าจะต้องเขียนรายงานส่งไปให้เบื้องบนนะครับ ทหารคนหนึ่งได้ถามริมุรุด้วยท่าทีที่ตื่นเต้น คนอื่นๆรอบๆเองก็ได้จ้องมองกันแบบไม่วางตาเพราะว่าต้องการที่จะรู้อยู่เหมือนกัน แม้แต่คุณลุงคนนั้นเองก็ไม่ต่างกันด้วย สถานการณ์แบบนี้มันแย่สุดๆไปเลยไม่ใช่เรื่องไง ไม่สิ ในอีกทางหนึ่งริมุรุเขาเป็นนักผจญภัยที่มีชื่ออยู่ในระบบของกิลด์นักผจญภัยอยู่แล้ว ไม่เป็นอะไรหรอกนาแค่การแนะนำตัวอย่างองอาจก็คงจะพอ หลังจากนั้นริมุรุได้พูดขึ้นมาว่าอ่าฉันมีชื่อว่ามิคามิซาโตรุเป็นนักผจญภัย rank B บวกจากทางกิลด์นะริมุรุได้แนะนำตัวอย่างอาจหาญด้วยท่าทีที่น่าเกรงขามไปแบบนั้น เมื่อได้ยินการแนะนำตัวของริมุรุแล้วพวกทหารก็พากันสุมหัวพูดคุยกันอะไรบางอย่าง ดูแล้วมันก็คือการนินทาหรือเปล่านะ พวกทหารที่อยู่รอบๆได้พูดกันออกมาว่า มะไม่น่าเชื่อทั้งๆที่ปราบอสูรสุดแกร่งขนาดนั้นอย่างคาลามิตี้มอนเตอร์สกายดราก้อนตนนั้นได้ เป็นเพียงแค่ rank B บวกเนี่ยนะ โคนแรกได้กล่าวแบบนั้น อีกคนก็พูดออกมาว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ คนที่มีความสามารถมากถึงขนาดนี้ ทำไมถึงได้เป็นเพียงแค่ rank B กัน การประเมินของกิลด์มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า แต่ว่าความสามารถในการควบคุมไฟที่แม่นยำขนาดนั้น ก็ต้องเป็น sorcerer ผู้ใช้เวทมนต์ธรรมชาติ ในระดับที่สูงมากเลยไม่ใช่เรื่องไงกัน อย่างต่ำก็ต้องเป็นนักผจญภัย rank A แล้วนี่ การซุบซิบนินทาดีกว่าที่ริมุรุเขาได้คิดเอาไว้เสียอีก อย่างน้อยก็เป็นการชื่นชมริมุรุและนินทาทางกิลด์ซึ่งริมุรุเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่แล้ว หลังจากได้ยินแบบนั้นชายคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่าอะอะแฮม พวกเจ้ากำลังนินทาเรื่องอะไรกันอยู่ อย่าได้สงสัยอะไรกันอีกเลย รู้เพียงแค่ว่าชายคนนี้ช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้ก็เพียงพอแล้วไม่ใช่เรื่องไงกัน ชายคนนั้นได้แนะนำตัวเองว่าชื่อโยไม แล้วได้แอบกระแอมไอเรียกความสนใจจากเหล่าทหารและพูดคุยเช่นนั้น มันช่วยได้มากเลย ว่าแต่ชายคนนี้เขาเป็นใครกันนะ ในระหว่างที่ริมุรุได้คิดแบบนั้น โยไมได้เดินมาหาเขาและพูดว่าต้องขอบคุณท่านมิคามิจริงๆเลยนะครับ ที่ช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้ ถ้าไม่รังเกียจแล้วจะให้กับผมเลี้ยงอาหารค่ำเป็นการตอบแทนได้ไหมครับ โยไมได้เดินเข้ามาหาริมุรุด้วยท่าทีอันนอบน้อม แล้วได้ยื่นนามบัตรของตนเองมาให้เขา ชื่อโยไมกาถูกสลักเอาไว้อยู่ที่ด้านหลังของนามบัตร ที่ด้านหลังของบัตรนั้นก็คือรายชื่อของร้านอาหารต่างๆที่อยู่ในเมืองที่เขาเป็นหุ้นส่วน หลังจากนั้นริมุรุได้พูดออกมาว่า ฮ่าฮ่า ไม่เป็นอะไรหรอกครับ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณ ถ้าไม่ได้คุณช่วยเอาไว้ผมก็คงต้องลำบากแน่ๆ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงเองครับ พอได้ยินริมุรุกล่าวแบบนั้น โยไมก็ตกใจและเปล่งเสียงเอะออกมา และริมุรุจึงได้พูดต่อ อะสงสัยสินะครับ ผมเปิดร้านอาหารอยู่ที่อินกาเซียนี่แหละครับ คุณโยมาเองก็เป็นเหมือนกับพ่อค้านักธุรกิจสินะครับ ผมเองยังคงเป็นมือใหม่ในด้านนี้อยู่ ก็เลยอยากจะได้การแนะนำจากคุณโยไมหน่อย โยไมได้หลับตาลงครุ่นคิด โยไมเขาเป็นพ่อค้าใหญ่โตที่เคยคลุกคลีอยู่กับวงการการค้าขายและธุรกิจมาตั้งแต่เด็กๆ โยไมเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัว แต่ก็ไม่ใช่คนเนรคุณ หลังจากได้คำนึงกับตัวเองสักพักแล้ว โยไมจึงได้ตอบตกลงในคำขอของริมุรุ โยไมได้พูดออกมาว่า ว่าแต่คุณมิคามิทำธุรกิจอะไรงั้นเหรอครับ พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็ตอบคำถามด้วยความภาคภูมิใจในร้านอาหารของตนเอง เป็นร้านอาหารธุรกิจจากต่างโลกนะครับ เป็นเพราะว่าเป็นของที่แปลกใหม่ในโลกแห่งนี้ก็เลยได้รับความนิยมในอินกาเซียค่อนข้างมาก ร้านอาหารต่างโลกในอินกาเซียก็มีอยู่ไม่กี่ร้าน โยไมที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ได้ในทันทีจึงได้พูดออกมาว่าละร้านอาหารต่างโลกในอินกาเซียงั้นเหรอครับ หรือว่าจะเป็นร้านนั้นที่ท่านภูก้ามาซาโยคิเป็นผู้สนับสนุนหลักๆ โยไมเขาได้ตะโกนออกมาอย่างตื่นใจ ไม่นานมานี้ภูก้ามาซาโยคิได้พักแรมอยู่ในอาณาจักรเบอร์มุน อันเป็นสถานที่ที่โยไมได้คุมทางการเศรษฐกิจอยู่ โยไมเขาเป็นแฟนคลับตัวยงของภูก้ามาซาโยคิทุกครั้งที่อินกาเซียโคลาเซียมมีการประลองการแข่งขัน ของผู้กล้ามาซาโยคิเมื่อใด โยไมจะโยนงานของตนเองทุกอย่างเพื่อมาดูสิ่งนี้เลย หลังจากได้ยินโยไมกล่าวแบบนั้นริมุรุได้คิดในใจว่าผู้สนับสนุนหลักอะไรกันล่ะนั่น เจ้าหมอนั่นก็แค่มาเปิดประเดิมราเมงชามแรกเองไม่ใช่เรื่องไง พ่อค้าโยไมคนนี้เขาพูดอะไรแปลกๆเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวทางธุรกิจของเขาหรือเปล่านะ ในขณะที่ริมุรุอยู่ในความสงสัยโยไมได้กล่าวอีกว่าร้านอาหารนั้นโด่งดังไปถึงอาณาจักรเบอร์มุนของผมเลยครับ ผมเองคิดว่าหลังจากได้มาถึงที่แห่งนี้แล้วก็จะไปเช็คอินจองโต๊ะเอาไว้ก่อน ร้านนั้นได้โด่งดังมากเลย คนได้เข้ามาทานอาหารมากเสียจนต้องจองคิวเอาไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนๆเลยแหละครับ กะจะให้ผมได้ลัดคิวเข้าไปงั้นเหรอครับ พอได้ยินว่าต้องต่อคิวเป็นเดือนๆริมุรุก็ตกใจและพูดออกมาว่าอ่าครับ ให้ไปที่หน้าร้านหลังจากที่เวลาร้านปิดช่วงดึกๆนะครับ จะให้บริการเป็นพิเศษเองครับ พอริมุรุได้กล่าวแบบนั้น โยไมก็พูดออกมาว่าโฮ่โฮ่งั้นก็ฝากด้วยนะครับ ผมเองก็คาดหวังมื้ออาหารอันแสนวิเศษอยู่นะครับ โยไมได้กล่าวอำลาเป็นครั้งสุดท้าย และได้เริ่มเดินผ่านประตูเมืองเข้าไป ในอาณาจักรอินกาเซีย ในขณะนั้นริมุรุได้เอะใจขึ้นมาได้ว่าจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเจ้าสองคนนั้นเลย ก่อปัญหาอะไรเอาไว้หรือเปล่า ไม่หรอกก็อุตส่าห์ฝากมอสคนนั้นให้ช่วยเฝ้าระวังเอาไว้แล้วนี่นะ ในระหว่างที่ริมุรุกำลังรู้สึกเป็นห่วงหลาน ผู้เด็กๆได้พูดขึ้นมาว่า อาจารย์ครับ อาจารย์ซาโตรุ การประสานเสียงเจาะจงมาที่ริมุรุเขาก็สามารถรับรู้ได้ว่ามันเป็นเสียงของพวกเด็กๆที่คุณชิสุให้การดูแลอยู่ พอได้หันไปตามเสียงแล้วก็พบกับพวกเด็กๆที่นั่งอยู่บนหลังของลังกา คุณชิสุอัลเตมาเองก็มาด้วย และจากนั้นริมุรุได้พูดออกมาว่า เป็นไงล่ะ ฉันเองก็เก่งนะ นั่นคือสิ่งแรกที่ริมุรุได้กล่าวขึ้นมาพร้อมกับใบหน้าที่อวดดี และเขาก็ยังคิดอีกว่าดีจริงๆเลยที่อวดอะไรได้แล้ว ในตอนนี้เด็กๆก็คงจะเห็นแล้วสินะว่าตัวเราแข็งแกร่งแค่ไหนหลังจากริมุรุได้คิดแบบนั้น อลิสได้พูดขึ้นมาว่าอาจารย์เก่งจัง นั่นสินั่นสิไม่นึกเลยว่าจะเก่งขนาดนั้น ในตอนแรกก็ไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าจะต่อสู้เป็น ผู้เด็กๆได้พูดออกมาแบบนั้นด้วยสายตาที่นับถือในตัวของริมุรุส่วนออเตมาก็เชิดหน้าประมาณว่า นี่แหละเจ้านายของข้า มันก็ดีอยู่หรอกนะจนกระทั่งอลิสได้พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมาแบบหน้าตาเฉย เธอได้พูดออกมาว่า อาจารย์ก็เก่งนั่นแหละ แต่ว่าฉันว่าอาจารย์จิสุกับผู้กล้ามาซายากิแข็งแกร่งกว่าอีกเยอะเลยนะริมุรุที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนกับว่าถูกรีบมาแทงที่หัวใจของเขา พลังของคุณจิสุมาจากจิตวิญญาณแห่งไฟลิที่ริมุรุเป็นคนมอบชื่อให้ แบบนี้ริมุรุก็ต้องแข็งแกร่งกว่าสิ และส่วนเจ้าหนุ่มมาซายาคิคนนั้นก็ไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้อะไรเลยสักนิดเดียว มีแค่ unique skill ที่เอาเรื่องอยู่เท่านั้นเอง และริมุรุได้กล่าวออกมาว่าอ่าประมาณนั้นแหละ แต่ว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยแหละนะ ฉันอาจจะชนะผู้กล้ามาซายาคิได้ก็ได้นะ ถ้ามันโชคดีพอ ริมุรุก็คิดว่าในตอนนี้เขาไม่ควรจะเข้าไปขัดความคิดของพวกเด็กๆ แต่พวกเด็กๆที่ได้ยินคำพูดของริมุรุแบบนั้นจึงได้เปล่งเสียงกันออกมาว่า ไม่มีทางหรอกนะ ผู้เด็กๆก็ตกใจในคำพูดของริมุรุและริมุรุได้พูดออกมาว่าฮ่าฮ่านั่นเสนะยังไงโชคดีก็เป็นแค่โชคดีนั่นแหละ ริมุรุเขาได้เลือกที่จะเป็นคนจบการโต้เถียงนี้ ยังไงก็ตามริมุรุก็ไม่ได้โกรธอะไร เพราะว่าความคิดของพวกเด็กๆหรอก ยังไงก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนี่นา ก็จะใช้วุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ได้มองผ่านเรื่องนั้นไป หลังจากนั้นริมุรุได้พูดอีกว่า เด็กๆ วันนี้ฉันก็มีเรื่องที่ฉันจะต้องทำอยู่นิดหน่อย ฉันก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนอิสระนะ ริมุรุได้อธิบายประเด็นให้ฟังไปแบบนั้น และเขาได้คาดการณ์ว่าพวกเด็กๆจะเข้าใจ แต่ว่าผลที่ได้กลับไม่ได้เป็นไปตามที่ริมุรุได้คิดเอาไว้สักเท่าไหร่ เอ๋อาจารย์ซาโตรุจะไปไหนอ่ะ พาพวกเราไปด้วยสิ ใช่ๆ พวกเราเองก็อยากจะลองเที่ยวนอกโรงเรียนบ้างนะ พอได้ฟังคำอ้อนวอนของพวกเด็กๆริมุรุได้คิดในใจว่า นั่นแหละที่เป็นปัญหา การคาดการณ์ในตอนแรกของริมุรุก็คือให้พวกเด็กๆอยู่ที่นี่แล้ว ตนเองก็ฝากให้อัลติมาคอยคุ้มกัน แบบนั้นเองก็น่าจะดีกว่า และไม่มีเรื่องอะไรให้กังวลด้วย แต่ถ้าพวกเด็กๆได้ร้องขอก็คงจะไม่มีทางเลือกริมุรุจึงได้ตอบออกมาว่าเอาแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าเราจะไปกันในช่วงดึกๆ ดังนั้นพวกเธอก็ฝึกกันต่อไปเถอะ เมื่อได้ยินคำพูดของริมุรุพวกเด็กๆก็ดีใจที่ได้ไปด้วย และได้เปล่งเสียงออกมาพร้อมกันว่า โอ้ ตอนแรกพวกเด็กๆก็คิดว่าจะไปได้เลย แล้วจะได้ถือจังหวะนั้นเป็นกรณีหนีเรียน แต่ว่าพวกเด็กๆก็ไม่ทันความคิดของริมุรุหรอก มันก็อยู่ในการคาดการณ์เอาไว้หมดแล้ว ริมุรุก็ได้ทำการส่งจิตสื่อสารไปให้ดีอาโบกับเทสลาซาโดยบอกพวกเขาว่าในตอนค่ำของวันนี้จะมีแขกพิเศษได้ลัดคิวเข้าไปในร้าน ริมุรุเขาต้องการให้ร้านในตอนนั้นไม่มีคนอยู่ เพื่อการเจรจาธุรกิจของเขากับพ่อค้าคนหนึ่ง หลังจากนั้นบทก็ได้ตัดไปที่ร้านอาหารของริมุรุไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สองปีศาจได้รับการติดต่อมาจากริมุรุนายท่านที่พวกเขาให้การรับใช้อยู่ พวกเขาใช้เวลาเพียงไม่นานในการให้บริการแขกชุดสุดท้ายก่อนที่จะปิดร้านอาหาร แผนธุรกิจใหม่ที่ดีอาโบได้เสนอขึ้นมามันได้สร้างยอดขายอย่างต่อเนื่องให้กับร้านเป็นอย่างมาก ทำให้แทบจะวุ่นวายกันทั้งวันเลยดีอาโบกับเทตราซาไม่ได้พบกับนายท่านของพวกเขามาเป็นเดือนๆแล้ว เพราะนายท่านใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับสมาคมอิสระจุดเริ่มต้นปกติแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะอิจฉาปีศาจที่ต่ำกว่าเลยสักนิดเดียว แต่ว่าในตอนนี้พวกเขากลับอิจฉามอสที่มีความสามารถในการส่งร่างแยกไปใกล้ชิดกับนายท่านริมุรุภายในเงามืดได้ มันน่าอิจฉาสุดๆไปเลย หลังจากนั้นดีอาโบได้กล่าวกับเทตราซาว่า อืม เทต้า วัตถุดิบจำพวกอาหารทะเล และวัตถุดิบพวกอาหารป่ามันหมดแล้วนะ วันนี้ท่านริมุรุจะมาเยี่ยมเยือนพวกเรา เราจะขายขี้หน้าต่อนายท่านไม่ได้ วัตถุดิบพวกเราจะต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ตลอดเวลาสินะขอรับ อีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้นายท่านริมุรุก็จะมาแล้ว ดีอาโบก็กำลังเดินตรวจสอบความเรียบร้อยภายในห้องครัว และเขาเองก็ต้องการที่จะไม่ให้ขาดวัตถุดิบใดๆเลย แต่ปรากฏว่าอาหารจำพวกปลามันได้หมดไปแล้ว เพราะว่าปลานั้นมันหากินได้ยากในอาณาจักรอินกาเซีย มันจึงได้กลายเป็นเมนูยอดนิยม ไม่แปลกเลยที่จะต้องเตรียมสต็อกอยู่อยู่เสมอ ส่วนวัตถุดิบที่เก็บมาจากปลานั้น มันใช้เป็นส่วนผสมกับอาหารทุกจานและทำให้มันหมดเร็วเป็นปกติ หลังจากนั้นเทสลาซาได้พูดขึ้นมาว่า ว่ายังไงนะเจ้าขา พวกเราได้สั่งอาหารทะเลมาจากสมาคมอิสระไม่ได้ด้วยสิ ถ้าจะเติมพวกเราก็ต้องออกไปจับมาเองนะเจ้าขา เมื่อเทสลาซาได้กล่าวแบบนั้นดีอาโบก็เห็นด้วยและกล่าวออกมาว่า อืม ต้องออกเดินทางกันตอนนี้เลยล่ะขอรับ ท่านริมุรุอาจจะปรากฏตัวขึ้นมา เพื่อเตรียมการเมื่อใดก็ไม่ทราบ พวกเราก็ควรจะต้องกระตือรือร้นกันอยู่เสมอนะขอรับ พอดีอาโบได้กล่าวแบบนั้น เทสลาซาก็พูดออกมาว่า เจ้าค่ะ ข้าเข้าใจแล้ว หมอเจ้าอยู่เฝ้าที่นี่ ถ้ามีโจรบุกรุกเข้ามาขโมยแม้แต่เส้นราเมงเส้นเดียวเจ้าตายแน่ เทสลาซาได้กล่าวตอบดีอาโบด้วยท่าทีสบายๆ แต่พอได้คุยกับหมอเธอกลับปั้นหน้าปั้นตาที่น่ากลัว แล้วได้พูดด้วยน้ำเสียงที่โหดร้าย หมอก็ได้แต่คิดในใจว่าทำไมเขาถึงต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ด้วย ถึงหมอจะคิดแบบนั้นก็เถอะ แต่ว่าความเคารพศรัทธาที่มอสมีต่อเธอนั้นก็ไม่ได้หายไปไหน และมอสก็ตอบว่ารับทราบแล้วครับ มอสได้คุกเข่าลงเพื่อตอบรับ แต่ว่าเจ้านายของเขานั้นกลับไม่ได้สนใจแต่อย่างใด นั่นคือการตอบสนองที่เป็นปกติ ราชานั้นไม่ได้เหลียวมองตัวตนที่ต่ำกว่าแบบตัวเขาอยู่แล้ว ยังดีที่ว่าตัวเขาไม่ได้โดนทรมานอะไร เขาก็รู้สึกอยากจะมีเพื่อนร่วมชะตากรรมจริงๆเลย หมอได้คิดแบบนั้น หมอก็ไม่อยากจะโดนเพียงลำพัง ไม่นานหลังจากที่หมอได้ตอบรับ ดิอาโบกับเทตราซาก็ได้วาร์ปออกไปจากร้านเสียที พวกเขาก็ได้ย้ายไปยังจุดขอบสุดของภูมิประเทศ อาณาจักรยูราซาเนีย แต่เข้าใจผิดไปพวกเขาไม่ได้บุกรุกแต่อย่างใด พวกเขาทำการเจรจากับจอมมารคาเลออน ที่เป็นผู้นำสถานที่แห่งนี้เอาไว้แล้วด้วย ด้วยใบชาจำนวนหนึ่ง รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนผลไม้ชั้นดีจากยูราซาเนียมาด้วย เป็นสินค้าราคาสูง ที่มีไว้สำหรับแขกระดับสูงที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้ามาในร้าน ซึ่งประกอบไปด้วยยูกิคามุระซากะ ประธานสมาคมอิสระที่ทำหน้าที่จัดการวัตถุดิบทั่วไปให้กับทางร้านของพวกเขา และอีกคนหนึ่งก็คือฮันโจมาซายุคิที่มีส่วนสำคัญในเรื่องการทำให้ร้านมันโด่งดังขึ้นมาขนาดนี้ ในแผนการของดีอาโบเองก็ได้มาซายุคิคนนั้นให้ความร่วมมืออยู่ด้วย ร้านอาหารต่างโลกของริมุรุจะได้โด่งดังออกไปไกลนอกอาณาเขตของอินกาเซียเลยทีเดียว เลยนำมาสู่สถานการณ์ที่ต้องจองคิวโต๊ะอาหารเอาไว้เป็นเวลาเกือบเดือนเลยทีเดียว และด้วยเหตุนี้การตามล่าอาหารของดีอาโบกับเททาซาจึงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า